ตอนที่ 25 ข้อเสนอ พลังของมันกลับพุ่งสูงขึ้นไปอีกเหรอ กายาเทพอสูรของข้าแทบไม่อาจหยุดยั้งการบุกทะลวงระลอกนี้เอาไว้ได้แล้ว ราชันวานมังกรที่รู้สึกราวกับถูกหนอนแมลงชอนชัยเข้าสู่ส่วนลึกของศีรษะเกิดความตื่นตระหนก ไสหัวออกไปจากข้าเดี๋ยวนี้ จี้หนิงซึ่งพุ่งลึกเข้าไปศีรษะของมันได้ประมาณ 300 เมตร กลับถูกกระแสพลังสีเขียวที่ไหลบ่ามาจากทุกทิศทาง สกัดกั้นเอาไว้ และพยายามผลักร่างของเขาออกไป พลังศักดิ์สิทธิ์เหรอ จี้หนิงย่อมคุ้นเคยกับตัวตนของกระแสพลังเหล่านี้เป็นอย่างดี พลังศักดิ์สิทธิ์นั้นสถิตอยู่ในทุกอณูของร่างผู้ฝึกกายาเทพอสูร และเมื่อราชันวานมังกรรวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์ปริมาณมหาศาลภายในศีรษะอันใหญ่โตของมันให้ซัดกระแทกเข้าใส่ เขาก็เริ่มถูกยันกลับออกไปทีละน้อย พลังศักดิ์สิทธิ์ของมันช่างมากมายมหาศาลยิ่งนัก จี้หนิงเริ่มรู้สึกแล้วว่าโอกาสในการสังหารศัตรูตัวฉกาจนี้ช่างริบหรี่ยิ่งนักการจะทำลายล้างผู้ฝึกกายาเทพอสูรนั้นจำเป็นต้องใช้พลังที่เหนือกว่าเข้าบทขยี้อีกฝ่ายให้สิ้นซาก แต่ความแตกต่างของปริมาณพลังศักดิ์สิทธิ์ระหว่างตนเองกับเป้าหมายในครั้งนี้ออกจะมากเกินไป บุกทะลวง จี้หนิงเร่งพลังของหัตถ์ปลิดดาวจนถึงขีดสุด พลังกระบี่อันดุดันสองสายเจาะทะลวงเข้าใส่กระแสพลังศักดิ์สิทธิ์สีเขียว ช่วยให้เขาสามารถเจาะลึกเข้าไปในร่างของสัตว์อสูรอีกครั้ง ศีรษะนับเป็นศูนย์รวมของระบบประสาทและเป็นจุดอ่อนของร่างกาย แม้จะเป็นผู้บรรลุกายาเทพอสูรระดับเหนือธรรมชาติ หากศีรษะถูกทำลายอย่างรุนแรงก็ต้องตายในทันที ต่อให้สำเร็จกายาเทพอสูรถึงระดับตำหนักม่วงจนสามารถ คืนชีพจากหยดโลหิตและรักษาชีวิตไว้ได้เมื่อศีรษะถูกทำลาย เจ้าของร่างก็จะตกอยู่ในสภาพที่หลงเหลือเพียงสัญชาตญาณโดยไร้ความคิดจนกว่าส่วนหัวจะฟื้นฟูสภาพกลับคืนมาอีกครั้ง มีเพียงผู้ฝึกกายาเทพอสูรที่บรรลุระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงจนสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างและองคาพยพได้ดังใจเท่านั้นที่จะรักษาความรู้สึกนึกคิดเอาไว้แม้ส่วนหัวจะถูกทำลาย แต่ก่อนที่ศีรษะจะคืนสภาพกลับมา พวกมันก็เพียงสามารถสั่งการร่างกายให้ขยับเคลื่อนไหวในรูปแบบที่เรียบง่ายเท่านั้น จวบจนกระทั่งบรรลุกายาเทพอสูรระดับนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิด ผู้ฝึกปรือค่อยครอบครองความสามารถในการแบ่งสังขารแยกร่างออกจากกัน และไม่ต้องหวั่นเกรงการถูกตัดศีรษะ นอกจากนี้ตามตำนานที่เล่าขานเทพอสูรผู้แข็งแกร่งยังสามารถดึงเส้นผมออกมา แล้วเสกให้มันกลับกลายเป็นร่างใหม่ของตนได้อย่างง่ายดาย ร่างมหึมาที่กลางหาวของราชันวานมังกรบิด กระตุกทุกครั้งที่กระบี่ของจี้หนิง กวาดผ่านเส้นประสาทแต่ละเส้นในศีรษะสำหรับสัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงเช่นมัน จิตวิญญาณยังคงสถิตที่ส่วนลึกของห้วงสำนึกภายในศีรษะ ดังนั้นส่วนหัวยิ่งได้รับความเสียหายมากเท่าใด ความสามารถในการควบคุมร่างกายของมันก็ยิ่งลดน้อยลงไปเท่านั้น เมื่อเห็นร่างของราชันวานมังกรค่อยๆร่วงหล่นลงจากฟากฟ้าที ชิงชิงที่เฝ้าดูด้วยความวิตกตลอดมา ก็รีบสอบถามความเห็นของมู่จื่อซัวที่อยู่ด้านข้างทันที ศิษย์พี่ของเจ้ากำลังจะเป็นฝ่ายชนะแล้วใช่ไหม ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นนะ มู่จื่อซัวรับคำ หากน้ำเสียงยังคงปราศจากความมั่นใจ ทว่าอีกฝ่ายก็ฝึกฝนกายาเทพอสูรจนถึงระดับสูง การจะสังหารมันให้สิ้นซากคงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เมื่อต่างคนก็ไม่มีข้อสรุป ทั้งสองจึงได้แต่จ้องมองด้วยความกังวลต่อไป ภายในร่างของสัตว์อสูรหลังจากที่จี้หนิง ตัดเส้นประสาทและทำลายจุดสำคัญของมันไปอีกจำนวนหนึ่ง แรงต่อต้านจากพลังศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มอ่อนโทรมลงตามลำดับ เยี่ยมเลย ดวงตาของจี้หนิง ฉายแววอำมหิตอันดุดัน บงกฎชวารีอัคคี บงกฎชวารีอัคคีที่กว้างใหญ่เกือบ100 เมตร จำนวน6 ดอกปรากฏขึ้นบริเวณแผ่นอกของราชัน วานมังกร และเริ่มหมุนวนบทขยี้ร่างใหญ่ยักษ์ของมัน ทว่าหลังจากที่เฝ้าสังเกตอยู่ชั่วครู่จี้หนิง ก็พบว่าผลลัพธ์ของมันไม่ได้รุนแรงอย่างที่เขาคาดหวัง ช่างเป็นสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งนัก จี้หนิงอุทานออกมา ทั้งที่บงกฎชวารีอัคคีของข้ามีพลังทำลายเพิ่มพูนขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า แต่ยังไม่อาจสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับมันได้ จงหดเล็กลง จี้หนิงกำหนดจิตสั่งการให้บงกฎชวารีอัคคีทั้ง6ย่อขนาดเล็กลงจนเหลือเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง 30 เมตร ซึ่งเป็นขนาดที่มันสามารถรวมรั้งพลังทำลายและเปล่งอานุภาพออกมาได้สูงสุด ดูเหมือนว่ามีแต่ทำเช่นนี้ บงกฎทั้ง6ค่อยสามารถบดขยี้ร่างอันแข็งแกร่งของราชันวานมังกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยังไงก็ตามเมื่อบงกฎทั้ง6ถูกลดขนาดลงจนเหลือเพียง 30 เมตร พวกมันจะต้องใช้เวลาอีกเนิ่นนานเพียงใดจึงจะสามารถย่อยสลายร่างขนาด 10 กิโลเมตรให้กลายเป็นผุยผงได้หมดล่ะ นี่ยังไม่นับว่าอีกฝ่ายก็มีความสามารถในการรักษาบาดแผลและเสริมสร้างร่างกายขึ้นใหม่อย่างรวดเร็วเช่นกันอีกนะ แต่แล้วทันใดนั้นส่วนหัวของราชันวานมังกรก็แตกระเบิดออกอย่างรุนแรงจนร่างของจี้หนิงซึ่งอยู่ภายในถูกซัดกระแทกปลิวไปในอากาศมันกลับกล้าระเบิดศีรษะตนเองขั้นเหรอ จี้หนิงทั้งแตกตื่นทั้งเลื่อมใสในความอำมหิตของศัตรูราชันวานมังกรกลับตัดใจอย่างเด็ดขาดระเบิดศีรษะของตนเองเพื่อไล่เขาออกจากร่าง ชั่วพริบตานั้นร่างมหึมาที่ถูกแรงระเบิดผลักให้ถอยไปด้านหลังก็สร้างศีรษะขึ้นมาใหม่ขึ้นอีกครั้ง ปากกว้างใหญ่บนศีรษะที่เพิ่งงอกเปล่งเสียงคำรามอย่างโกรธแค้นลำตัวยาวเหยียดพลิกตวัดมาด้านหน้าอย่างรวดเร็ว แผงครีบหางที่กว้างใหญ่กว่า 3,000 เมตรฟาดหวดเข้าใส่ร่างของจี้หนิงซึ่งอยู่กลางอากาศและปราศจากสถานที่ให้อย่างเท้าหยิบยืมกำลัง จี้หนิงไม่เหลือทางเลือกอื่นอีกแล้วและเมื่อไม่อาจหลบพ้นก็มีแต่จะต้องเผชิญหน้ากัน ให้ข้าดูสิว่าร่างของเจ้าจะทนได้นานสักแค่ไหนกันเชียว จี้หนิงส่งเสียงคำรามอย่างกราดเกรี้ยว กระบี่อุดรทมิฬทั้งสองเล่มแผ่พุ่งพลังอันแหลมคมราวเทพเกาทันสองดอกเข้าปะทะกับครีบหางอันใหญ่โตที่บดฟ้ากลืนตะวันนั้นอย่างหักโหมจนก่อให้เกิดการแรงระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงปานพิภพจะล่มสลาย โลหิตข้นคาวสาดกระจายออกทุกทิศทางถูกย้อมให้เป็นสีแดงฉานร่างที่ถูกกวาดฟาดของจี้หนิงร่วงลงจากท้องฟ้าอัดกระแทกและจมลึกลงไปใต้พื้นดินราวหินดาวตกเจ้ามนุษย์ราชัน วานมังกรใช้สายตาจ้องมองลงมาจากเบื้องบนพลางเร่งพลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างเข้ารักษาครีบหางที่ฉีกขาดเป็นแผลที่ยาวและลึกจนแทบขาดออกจากร่างให้กลับฟื้นคืนสภาพขึ้นมาอีกครั้ง มันรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่ารัศมีแห่งพลังของร่างที่จมลึกอยู่ใต้ดินนั้นก็ไม่ได้ถดถอยลงไปเลยแม้แต่น้อยเช่นกัน เมื่อต่างฝ่ายต่างก็เป็นยอดฝีมือด้านกายาเทพอสูรในระยะเวลาอันสั้นการต่อสู้ครั้งนี้คงยากจะปรากฏผลแพ้ชนะอย่างชัดเจนขึ้นได้ ช่างคิดไม่ถึงว่าความสำเร็จด้านกายาเทพอสูรของเจ้าจะเหนือล้ำยิ่งกว่าความสำเร็จด้านพลังปราณจริงๆ คำพูดที่พอสิ้นสุดลงร่างมหึมาของสัตว์อสูรก็แปรสภาพเป็นประกายแสงเคลื่อนหายวับไปทางขอบฟ้าอย่างรวดเร็วพร้อมกับธงค่ายกลของมัน จี้หนิงเหินร่างจากภายในหลุมลึกขึ้นสู่พื้นดินอีกครั้งเขากุมกระบี่ยืนหยัดใช้สายตาจ้องมองไปยังเส้นขอบฟ้าในทิศที่ราชันวานมังกรเหินบินไปมันกลับยอมเป็นฝ่ายล่าถอยไปเองงั้นเหรอ ศิษย์พี่จี้หนิงศัตรูอันร้ายกาจถูกท่านขู่ขวัญจนหนีตะเลิดไปแล้วมู่จื่อซัวโหร้องด้วยความตื่นเต้นยินดี ตรงกันข้ามกับฉิงฉิงที่ยังยืนนิ่งพลางใช้ดวงตาที่เหม่อลอยจ้องมองไปยังร่างผอมบางซึ่งภายนอกแทบไม่ต่างไปจากเด็กหนุ่มที่อยู่ในความทรงจำเมื่อครั้งอดีตเลยเจ้า นี่เจ้าทำให้ราชันวานมังกรล่าถอยกลับไปเองได้ยังไง เจ้าคงไม่ได้มีน้องชายฝาแฝดอีกคนหนึ่งใช่ไหม จี้หนิงหัวเราะเสียงดังลั่นสมองของเจ้าถูกกระทบกระเทือนหรือยังไงเนี่ย ศัตรูที่เพิ่งจากไปนั้นเป็นถึงราชันวานมังกรเลยนะ ต่อให้เผชิญหน้ากับนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดมันก็ยังไม่แน่ว่าจะเกรงกลัวอสรพิษฟ้าครามยังคงไม่อาจทำใจให้ยอมรับได้เจ้ามีพลังฝีมือสูงส่งถึงเพียงนี้ได้ยังไงกัน กระทั่งข้าที่ก่อนหน้านี้ได้รับโชคลาภอันประเสริฐมามากมายก็ยังมันนับเป็นคู่มือที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง จี้หนิงยอมรับร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารนั้น สะสมพลังศักดิ์สิทธิ์ในปริมาณที่มากมายจนไม่อาจอย่างคิดได้ข้าไม่มีความมั่นใจจะเอาชนะมันแม้แต่น้อยซึ่งความจริงแม้แต่ยอดฝีมือระดับนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดโดยทั่วไปก็คงยากที่จะสังหารมันลงได้ นักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดก็เป็นเช่นเดียวกับปรมาจารย์หมื่นสำแดงที่แต่ละคนก็มีพื้นฐานความสำเร็จและระดับความแข็งแกร่งแตกต่างกันไป ยอดคนเช่นเป่ยซานเฮยหูนับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของนักพรตจักรวาลแรกกำเนิดที่มีพลังเหนือล้ำกว่ายอดฝีมือในระดับเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเจ้าไม่อาจฆ่ามันได้เหตุใดมันจึงยอมล่าถอยไปเองล่ะ ชิงชิงสอบถามด้วยความสงสัยเนื่องจากมันเองก็ไม่อาจสังหารข้าได้เช่นเดียวกัน จี้หนิงหัวเราะอย่างอารมณ์ดี นอกจากนี้ความรู้สึกของการถูกทะลวงศีรษะจนเป็นโพรงแทบไม่อาจควบคุมพลังศักดิ์สิทธิ์ภายในร่างนับเป็นเรื่องที่หนักของผู้ฝึกกายาเทพอสูร ข้าคิดว่ามันคงไม่ต้องการลิ้มรสชาตินั้นอีกครั้งแน่นอน และที่สำคัญมันเองก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าตัวข้ายังมีท่าไม้ตายอันใดซ่อนเร้นเอาไว้อีก เมื่อไม่มีความมั่นใจว่าจะลงมือประสบผล มันจึงเลือกที่จะถอนตัวและจากไปเอง อสรพิษฟ้าครามค่อยๆคิด เธอส่งเสียงอุทานพลางพยักหน้ารัวๆ และอดไม่ได้ที่จะเกิดความเลื่อมใสในตัวของจี้หนิงขึ้นมา ในอดีตเมื่อครั้งที่จี้หนิงเดินทางมาท้าทายมัน เขาเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติเท่านั้น บัดนี้เด็กหนุ่มที่เบื้องหน้ากลับสามารถแข่งฆ่าสัตว์อสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดง10 กว่าตนอย่างง่ายดาย ราวกับเชือดไก่ ทั้งยังสำแดงฝีมือคุกคาม จนราชัน วานมังกรอันเรื่องลือ ต้องตัดใจล่าถอยไปเอง ความจริงก็คือ หากการต่อสู้ยังคงยืดเยื้อต่อไป ข้าอาจเป็นฝ่ายนำพวกเจ้าหลบหนีไปเอง จี้หนิงถอนหายใจออกมาถึงแม้เทพวิชา หัดปลิดดาวจะช่วยให้เขาระเบิดพลัง ทำลายล้างอันรุนแรงยิ่งกว่า จำแลงลักษวรรค์มากมายหลายเท่า แต่ก็เผาผลาญพลังศักดิ์สิทธิ์จำนวนมหาศาลยิ่งกว่าเช่นกัน เขาจึงไม่อาจใช้มันได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน ศิษย์พี่จี้หนิง ท่านถ่อมตัวเกินไปแล้วนะ มู่จื่อซัวหัวเราะออกมา โปรดอย่าลืมสิว่าที่ท่านต่อสู้ด้วยเมื่อครู่คือสัตว์เทพอสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงขั้นสูงสุดที่ครอบครองวิชาเทพเชียวนะ จี้หนิงได้แต่กระพริบตาปริบๆ เจ้าเด็กตระกูลจี้ อสรพิษฟ้าครามพลันส่งเสียงเรียกจนจี้หนิงต้องหันกลับไปหาเธอ เจ้ายังสงสัยอะไรอีกเหรอ เจ้างูน้อย เจ้ามีสัตว์อสูรติดตามแล้วหรือยัง ให้ข้าติดตามเจ้าไปด้วยได้ไหม เธอยื่นข้อเสนอออกมาพลางกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ ข้าคืออสรพิษฟ้าครามเผ่าพันธุ์ของข้าครอบครองพลังพิเศษที่ช่วยในการค้นหาขุมทรัพย์ทางธรรมชาติ ทั้งยังมีความสามารถเคลื่อนย้ายในพริบตาที่จะช่วยพาเจ้าเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาผนึกแห่งเต๋า และวันใดที่ข้าแข็งแกร่งเพียงพอ กระทั่งค่ายกลสะกดห้วงมิติก็ไม่อาจสกัดกั้นข้าได้อีกต่อไป จี้หนิงยังคงได้แต่กระพริบตาปริบๆ คือ อันที่จริงข้ามีสัตว์อสูรติดตามอยู่แล้วน่ะ อสรพิษฟ้าครามยืนนิ่ง เอ๋